คุณคะ Sayrung จะให้ดูรูปนกยืนเรียงแถวค่ะดู นกเขาก่อแบบเรียงแถวยาวเป็นกิโลเลยอะดูดิ ตลอดแนวนะคือเขาก่อแบบยืนเรียงแถวเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตากอากาศบางปูนะคะ นกเยอะมาก แล้วมีโมเมนต์แบบยืนเรียงแถวกันเป็นตับอย่างนี้น่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยดูดิ เขายืนเรียงแถวเป็นแนวเป็นตับเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายอีกมุมหนึ่งให้ดู เนี่ยดูดิคุณนกของเรา ดูนกของเรายืนเรียงแถวเป็นแนวเป็นตับเลยค่ะ สวยมากนะคะ แล้วลมเย็นมากเลยด้วย นะคะ ลมเย็นมากคือความร้อนของแดดนี่ทำให้ไม่มีผลกระทบกับนักท่องเที่ยวเลยเพราะว่า มากนะคะ เนี่ยค่ะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดู เห็นไหม เห็นเราไหม เห็นเราแล้วก็ เห็นนกยืนเรียงแถว นกยืนเรียงแถว เห็นไหมสวยมากอ่ะ นกยืนเรียงแถวค่ะ ถ้าเราเดินไปใกล้เขาเขาก็จะบินหนีนะ เนี่ยค่ะ ดู นี่เขามีรถให้บริการด้วยนะคะ เนี่ยค่ะรถคันนี้ จะให้บริการถ้าเราไม่อยากเดินเข้ามา เนี่ยดูดิ นกเยอะมาก ฟินไปเลยค่ะแดดเดิดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะบอกไว้ก่อนว่าเรื่องแดดนี่ไม่ต้องคุยกันนะคะฟินนกเลยฟินนกเลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราลากันไปด้วยนกยืนเรียงแถวค่ะ สุดยอดน่ารักสุด